สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องบ้านแบบไหนที่มีโอกาสจะเจอผี เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะผีสัมภเวสีหรือเทวดาเทพเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ในหมวดแบบสปิริชวลเป็นวิญญาณเป็นสิ่งมีชีวิตในอีกมิติหนึ่งนะครับเทวดาหรือว่าเทพเนี่ยเขาเป็นผีที่มีพลังหยางเยอะมีพลังกุศลเยอะช่วยเหลือคนอะไรต่างๆนานาครับแต่ผีที่เราไม่ชอบผีที่แบบมีนิสัยดุร้ายเห็นแก่ตัวโลภอะไรเงี้ยเขาจะมีพลังหยินที่เยอะซึ่งฮวงจุ้ยบ้านนะครับที่มีพลังหยินเยอะเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะดึงดูดผีที่ไม่น่ารักพวกนี้เข้ามาได้มากกว่าปกตินะครับยกตัวอย่างเช่นบ้านที่มีความรกบ้านที่มีความอับชื้นบ้านที่อยู่ใกล้สุสานบ้านที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำไหลช้านะครับหรือว่าเป็นเป็นบ่อน้ำที่ไม่ค่อยสดใสคือพลังหยินพวกนี้มันก็จะดึงดูดให้ผีนิสัยไม่ดีพวกนี้ก็เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับง่ายที่สุดถ้าเราไม่อยากจะเจอกับพวกเขานะครับคุณต้องรักษาความสะอาดของบ้านอยู่เสมออย่าให้มีข้าวของระเกะระกะไม่เป็นระเบียบนะครับอย่าให้มีพื้นที่อับชื้นอย่าให้มีพื้นที่สกปรกอย่าให้มีกลิ่นเหม็นเกิดขึ้นในบ้านนะครับพวกข้าวของต่างๆลังกระดาษขวดน้ำเออบางบ้านอาจจะเก็บไว้รอบบ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้งานคุณต้องแบบหมั่นเคลียร์ให้บ้านของเรามีความโล่งมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความสะอาดสะอ้านอยู่เสมอเราก็ไม่ค่อยได้พบเจอกับพวกนี้นะครับรวมถึงบ้านที่อยู่แบบห่างไกลผู้คนหรือผู้คนสัญจรน้อยเนี่ยก็สามารถเพิ่มพลังหยางได้ด้วยการเปิดไฟให้สว่างรอบๆบ้านในตอนกลางคืนก็มีส่วนช่วยได้ครับผมก็สำหรับคนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ Happy Halloween ครับผม